ออกกำลังกายด้วยการวิ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสความสูงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งกับพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาโฟกัสในเรื่องของการวิ่ง confirm กันเลยค่ะว่าการวิ่งนี้ช่วยเพิ่มโอกาสความสูงได้จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกระดูกของน้องยังไม่ปิด แต่อย่าเพิ่งจบคลิปพี่โหน่งแล้วรีบออกไปวิ่งทันทีนะคะ ฟังให้จบก่อนเพราะว่าในคลิปนี้พี่โหน่งจะมาเคลียร์ข้อข้องใจอีกสามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งนะคะ เรื่องที่หนึ่งทำไมการวิ่งถึงช่วยให้เราสูงเพิ่มขึ้นได้ เรื่องที่สองรูปแบบการวิ่งสามรูปแบบที่น้องสามารถที่จะเลือกนำไปปรับใช้ในตารางการออกกำลังกาย และก็เรื่องที่สามก่อนและหลังวิ่งอาหารประเภทใดที่เราสามารถที่จะทานได้บ้างพี่โหน่งจะสรุปให้ฟังนะคะว่าข้อดีของการวิ่งมันมีสามเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ระหว่างการวิ่งเนี่ยมันจะช่วยจัดในเรื่องของโครงสร้างร่างกายของเราเนี่ยให้มันดีขึ้น แนวกระดูกสันหลังตรงขึ้นให้เราสังเกตดูนะคะ เวลาที่น้องวิ่งน้องก็คงจะไม่วิ่งหน้าทิ่มหรือว่าหลังแอ่นถูกไหมโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีลักษณะการวางท่าลำตัวที่ค่อนข้างเหมาะสม ต่อเนื่องไปจนกระทั่งจบการวิ่ง พี่โหน่งอยากจะแนะนำเลยค่ะว่าน้องๆคนไหนที่มีอาการหลังค่อมไหลงุ้มอยู่ตลอดเวลา เริ่มวิ่งเลยค่ะนะคะเพราะว่าการวิ่งจะช่วยปรับสรีระให้น้องได้เอาละค่ะมาดูเรื่องที่สองประโยชน์จากการวิ่งนะคะก็คือจะช่วยให้ร่างกายเราหลั่งโกรทฮอร์โมนเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าน้องวิ่งจบไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าสมองจะตัดเฉบไม่หลั่งโกรทฮอร์โมนอีกต่อไปไม่ใช่ค่ะมันยังจะหลั่งโกรทฮอร์โมนไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็ขึ้นอยู่กันแล้วแต่ละบุคคลละค่ะโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตทางด้านโครงสร้างร่างกายของเราการที่ร่างกายเราหลั่งโกรทฮอร์โมนเพิ่มขึ้นก็เท่ากับว่าเราได้ปัจจัยชั้นดีเชื้อเพลิงชั้นยอดที่จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยเติบโตในเชิงโครงสร้างได้ดีมากขึ้นโอเคมาดูข้อที่สามนะคะประโยชน์ของการวิ่งคืออย่างนี้เวลาที่เราวิ่งให้น้องลองสังเกตระหว่างการวิ่งเนี่ยขาแต่ละขาที่ก้าวไปนะคะตามจังหวะไม่ว่าน้องจะวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วมันจะมีการสั่นสะเทือนถูกไหมคะซึ่งการสั่นสะเทือนตรงนี้เนี่ยนะคะทำให้เกิดรอยแตกเล็กๆในบริเวณกระดูกมันไม่ได้เป็นรอยแตกแบบอุ้ยกระดูกหักแตกร้าวอะไรแบบนั้นนะมันจะเป็นเหมือนรอยแตกเล็กๆบังคับให้ร่างกายเนี่ยจะต้องซ่อมแซมตัวเองกระดูกก็จะใหญ่โตขึ้นการซ่อมแซมการ remodel ตรงนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาโดยสรุปนะคะถ้าน้องยังอยู่ในช่วงของ growth spurt กระบวนการ repair remodel ก็จะเกิดขึ้นในระยะเวลา สามถึงสี่ อาทิตย์ค่ะแต่ถ้าน้องอายุ สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นไปการวิ่งก็ยังส่งผลให้กับความสูงเพียงแต่ว่ากระบวนการ repair remodel กระดูกก็จะใช้ระยะเวลานานขึ้นอาจจะประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะถึงแม้ว่าน้องกระดูกปิดไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดสิทธิ์สูงนะคะแนะนำให้วิ่งอยู่เป็นประจำกระบวนการ repair remodel กระดูกที่เกิดขึ้นก็อาจจะใช้ระยะเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ part ที่สองพี่โหน่งจะมาแนะนำรูปแบบการวิ่ง สาม รูปแบบ รูปแบบแรกก็จะเป็น basic ค่ะ คือวิ่งวิ่งธรรมดาเนี่ยนะคะ การวิ่งจะช่วยก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับความสูงของน้อยต้องอย่างน้อย สิบ นาที ควรที่จะเป็นการวิ่งที่มีจังหวะสม่ำเสมอกัน สมมุติว่าถ้าน้องเพิ่งเริ่มวิ่งเนี่ยนะคะ น้องอาจจะไม่สามารถที่จะวิ่งต่อเนื่องได้นานๆ พี่โหน่งก็จะแนะนำนะคะ ก็ประมาณ สาม นาที แล้วก็สลับมาเป็นเดินเร็วนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง นาที คือสลับกันอย่างนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้ร่างกายของน้องเนี่ยสามารถที่จะฝืนจนจบครบ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ แล้วเมื่อน้องทำทุกวันร่างกายของน้องก็จะเพิ่มความอึดมากขึ้นนะคะ ในที่สุดน้องก็สามารถที่จะวิ่งยิงยาว สิบ นาทีได้เลยค่ะ รูปแบบที่สองก็คือการวิ่งจ๊อกกิ้ง มันจะเป็นการวิ่งเหยาะๆที่เร็วกว่าการเดินเร็ว แต่ว่าไม่เร็วเท่าการวิ่งปกติ การที่น้องจะได้ประโยชน์เต็มที่เหมือนอย่างการวิ่งปกติเนี่ยน้องควรจะวิ่งจ๊อกกิ้งกันอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ มาดูรูปแบบที่สามของการวิ่งที่พี่โหน่งจะแนะนำนะคะ อันนี้ก็คือวิ่งเร็วค่ะ วิ่งเร็วเนี่ยจะเร็วกว่าการวิ่งข้อที่หนึ่ง เร็วต่างกันยังไงให้น้องลองนึกเหมือนเวลาที่เขาวิ่งแข่งอะค่ะ แนะนำให้แบ่งรอบของการวิ่งเร็วแต่ละรอบนะคะ ก็คือวิ่งเต็มที่เลย เต็ม speed เลย สามสิบ วินาที หลังจากนั้นพัก เก้าสิบ วินาทีค่ะ ทำแบบนี้จนครบ หกถึงแปด รอบ แต่สำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นการวิ่งเร็วๆ น้องอาจจะลดเหลือ สิบห้าถึงยี่สิบ วิ เริ่มที่ หก รอบก็ได้ค่ะ ข้อดีของการวิ่งเร็วแบบนี้นะคะ โกรทฮอร์โมนที่ร่างกายจะผลิตออกมาเนี่ยจะมากที่สุดถ้าเทียบกับในบรรดาของการวิ่งทั้งสามแบบ แล้วระยะเวลาที่โกรทฮอร์โมนจะอยู่ในร่างกาย หลังจากที่เราวิ่งจบไปแล้วก็จะอยู่นานกว่าอาจจะถึงชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคน ยิ่งโกรทฮอร์โมนอยู่ในร่างกายของเรานานขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่ร่างกายจะนำโกรทฮอร์โมนนั้นไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ในสารพัดความดีของการวิ่งเร็วมันจะเป็นการใช้ร่างกายที่เยอะมากๆเลย ดังนั้นพี่โหน่งก็อยากจะแนะนำให้น้องๆเลือกรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะกับสถานการณ์ของร่างกายของตัวเองดีกว่านะคะ อย่าไปดูที่ประโยชน์อย่างเดียวค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่น้องจะวิ่งไม่ว่าน้องจะเลือกรูปแบบการวิ่งแบบไหนนะคะ กรุณา warm up ร่างกายก่อน เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆนะคะ ปิดท้ายกันของคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาหาร ถ้าน้องจะมีการทานอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนการวิ่งทำได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นอาหารแบบง่ายๆนะคะ อย่างเช่นไข่นะ หรือว่าโยเกิร์ตสักถ้วยก็ได้ค่ะ คือเป็นอาหารว่างอาหารเบาๆ แล้วก็ระยะเวลาที่ทานอาหารก่อนการวิ่งนะคะ ก็ควรจะประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ในระหว่างการวิ่งถ้ากระหายน้ำจิบน้ำได้ดื่มน้ำได้ค่ะ และหลังจากที่จบการวิ่งการออกกำลังกายไปแล้วนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะให้น้องทานเครื่องดื่มประเภทนมก็ได้หรือว่ามิลค์เชคก็ได้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารกลับเข้าไปนะคะ หลังจากพักหายเหนื่อยแล้วน้องก็สามารถที่จะทานอาหารได้ตามปกติค่ะ เพียงแต่ว่าในเมื่อเราอยู่ในช่วงที่กำลังเร่งสูง พยายามเลือกหมู่ของอาหารที่ร่างกายเราต้องการจริงๆ น้องๆคนไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมเขียนมาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพี่โหน่งจะรีบมาตอบกลับค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามฟังคลิปนี้กันจนจบ แล้วเรามาเจอกันใหม่กับพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ